ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ A Capital อีกแล้ววันนี้เป็นการเจอกันระหว่างชุดใหม่ S-Cp01 กับพี่นัทและคุณดิวี
เดี๋ยววิ่งเองครับ
นะครับ
ครับผม
เป็นการเจอกันระหว่าง
แล้วเขาตัวครับพี่นัท
มิลเลอร์แมท
แล้วตัวไหนครับสลับไม่ว่าง
มิลเลอร์แมทนะครับ
บ่มีสักใบเลย
โทรศัพท์ไปไหนครับ
ไม่ใช่ไหม ฮะสลับอ๋อคุยกับคุยกับแฟนอยู่ครับ
อ่าคุณดิวแล้ว
แฟนชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อน้ำหวานใช่
ทำไมคุณถึงเล่น
น้ำหวานไหน
ไหม
ไม่ไหวนะ
น้ำหวานแตงโม
แตงโม
แตงโม
พูดพร้อมกัน
อ๋อเหรอ
แม่งชื่อเหมือนเด็กนั่งดิ้งอะ
โอ้
เฮ้ย
โอเค
นี่ขึ้นว่ะ
ไอ้มือเน่า
มา รอแอปนับไลค์นะ จังหวะนี้เป็นการเจอกัน
กดยอมแพ้ได้ไหมมือเน่า
นะครับ
ต้องเปิดต่อหรือเปล่า
อ่า ได้ได้ได้ครับพี่นัทได้ได้ได้ละโอเค ได้แล้ว
ยอม
นะเป็นการเจอกันมังกร
ยอม
อย่าอย่าอย่า
เลือดนะ กองบน
อย่ามา
กองพล
มังกรเลือด
ไปจุบ
มังกรโลหิตชึง เป็น
เริ่มก่อน
คุณพี่นัท
พี่เริ่มก่อน
เริ่มก่อน
โอเคมันก็ได้ละมันได้ละ
นะครับ
ก็เธอ draw
ด้วยพลังจัวแบบยูกิจูได
อ้าฉันได้เสียโอกาส
เริ่มเลย เอางี้
ฉันว่านายหลอน
อืมยังไม่ได้เล่นเลย
บูโตยูกิใช่ว่าอะไรหลอนนะ
ยายก็เดินมาฟาร์ม
อย่างนั้นเลยอ่ะสงสาร
ฟาร์มไม่ที่สุดในแผ่นไทย
ของมึงไม่ใช่ของกู
ใบแรกที่จะลงในสนามเนี่ยเซต
ของมึงเอาไปฟาร์ม
ว่านะเวทเซ็ตอย่างนั้นเหรอ
เนี่ย
เวทสนาม
เรามีก็ต้องแบ่ง
ลงเจ็ด เราไม่มีเราก็ไม่แบ่ง
อันนี้
ไม่เราไม่มีเราก็เอาของคนอื่น
คู่แข่งไม่ได้นะ
เอาแล้วเวทสนามยูกิอ่ะผมต้องได้ด้วยดิยูกิต้องได้ด้วยดิ
ตัวไรนี่ หนูยังไม่เคยเห็นเลยไอ้สัตว์ มาที่หอ
อ่ะ
บัดดี้ไอซ์
จ่ายสองเกต
เจบีสามพลังใหม่
พี่แต่ได้ชินจีโวแล้ว
สามโซ
บีพีสาม สกิลอะไรอ่ะ อ๋อ มันตีแล้วมันสลับ
โอ
ดูดิ
้
ร่าง ตีแล้วสลับร่างจากโซได้
โกงโกงครับโกง
เขาเขาอยากได้ชินจีโวแล้วบีดีสามทีพีมันยังไม่มีสักใบ
ไม่ไม่มีเลย
อืม
เป็นดีด้วย
เออ
ไม่ไม่เคยเป็นหนี้เขา
ฮะ อีกทีดิ
ไม่ดีนะ
โอ้ฉันฝาดไป
skill
แบทเทิลแบทเทิลอะไรพี่
สกิน สกินอะไรอ่ะ
ป่านะแบท
skill
อ๋อสเกล
เทิลอ๋อ
skill
กูต่อยอะไร
สเกลกระสุนกิจ
เล่นประเทศอะไร
ตีดับเบิลแท็กไล่
พี่นัทได้ทำการคอบัดดี้ของคุณดิวเหรอ แทนบัดดี้คอไหมแทนบัดดี้นะ
ทำลาย
ไม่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 ต้องแทน
โอเค
เฮ้ย
เ
อ่าถ้า
เขาเสียสี่เลยว่ะ
พราะไม่เพราะเขาจะไปเปิดอีกบล็อกนึงยังไงล่ะ
ทำลายการ์ดได้ก็คือได้เกรด
รอก็ได้พี่อาทิตย์อาทิตย์หน้าเอง
ในไลน์ได้จดแล้วก็ระเบิดการ์ดหนึ่งใบ
พี่รีบเหรอ
อันนี้อันนี้เทคอะไรอ่ะ
อันนี้เขาอยากสิตังค์ไม่อยู่นะเว้ย
ไม่ตีฮิตไลท์เกรดไลท์ดีขึ้นมือ
พี่ก็ พี่ก็สงสารเต่าไงเผื่อมันได้ของเหลือมาสงสารเต่าต่อ
อ๋อ ระเบิดเลย ต่อไปนี่นี่นี่
มันการันตีออกหนึ่งใบพี่ พี่สงสารมิกดิพี่สงสารมิกหน่อย
ใช่
ไม่มีอะไรเลยคนเนี้ย
จีอีโบสแตน
ไปเก็บตังค์ไว้ก่อนไป
เก็บตังค์ได้แล้ว
เป็นหนี้อยู่พี่เป็นติดลบอยู่เนี่ย
ยี่สิบบาท
ฮะ
ตัวมิกไปแทงปาล์มมาพี่
สอง แทงปลาเลยอ่ะ
นั่นน่ะที่ที่หายไปอ่ะไปแทงปาล์ม
battle จ่าย battle
ดับเบิลแท็ก
สามคลิ
ดับเบิลเหรอ อ่า อ่า
แล้วก็ ระเบิด flag
กาจั่ว
โอ้
เอาแล้วมึงแฟงเหรอ
เออนะเอาโหยมันเอาจริงพี่
เยโด
มันเปลี่ยนแฟกเคาน์เตอร์
จีอีโบ
มันไม่เล่นมังกรเลือดพี่
ตั้งไว้นี่เลย
เฮ้ยพอเลยยศ
ไหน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 มือก็เน่าแล้ว
ตีข้าง
ไหนไหนมือก็เน่าแล้ว
ห้ามยกเลิก
ไหนว่ามีเริ่มแมตช์ไม่เหมือน
เออ
ไหนไหน
ที่คุยกันไว้
ทำลายการ์ดสแตน
ไหนไหนมือก็เน่าแล้ว
นี่วะ
สามวิห้ามยกเลิก
ไหนไหนมือก็เน่า
เอาเฮ้ย
โกเมนเน
อะตอมโผล่มาเลยครับจังหวะนี้
เออ
แล้วก็
บอกมิลเลอร์แมตช์ตัวเองเปลี่ยนล็อตเฉย
สวิตช์โหมด
อะไรครับอะไรครับอะไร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 
เชน ชาร์จิ้งโหมด นี่คืออะไรนี่ลงจากจีโวชาร์จสามเกต
ไอ้เหี้ยทำพี่เจนพี่ชงพี่เจน
หนึ่งไลท์หนึ่งเกต ดับเบิลแท็กใช่ไหมอ่า
ทำทำอะไรไหม
ฮะ
ทำอะไรไหม
ไม่ทำนี่
ดับเบิลแท็ก
โอเค
ก็เริ่มเฟสไหมมีไหม อ่าเย็ดที่
อ่าฮะ
เออ
โดนไม่ถึงอีกไง
พี่พี่นัทดูดิดูพี่นัทดู
ร้อยคนเกิดร้อนเลย
นี่มันควรขายให้ไหมไอ้ใบนั้นน่ะไม่ต้องขายให้มัน
ฮะพูดใครวะ
บุกไก่เต๋า
อ๋อ
อ้าว
งง งงอ่ะพวกใครวะเอ๊ะขายอะไร
อืมเรากองเข้าโต๊ะแล้วไอ้
กูติดต่อซื้ออะไรไม่วะ หาอะไรพี่ โอ๊ยโอ๊ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัว
มือไม้อ่อนมือไม้อ่อน
เออมือไม้อ่อน
ไม่ใช่ก็ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะเผื่อสนใจจะตี
ไม่ใช่ก็ได้
คุณเล่นอะไร คุณเล่นบอกความสามารถให้กับคนดูด้วยครับ
เผื่อสนใจจะตี
ไอ้ลง ลงมา ไม่มีเทค
อ่า
ไม่ไม่ต้องตีแล้วขอไม่ระเบิดเลยพี่
บนมือแอคชิโซบกรเลือดได้จั่ว
เออมัน
โอเค
อันนี้ตีระเบิดการ์ดหรือยกขึ้นมือ
มีโอกาสเหรออ๋อมี
ไม่โดนทำลาย
อ่า
เขาไม่
ด้วย
ไม่โดนระเบิด
เริ่มเลย
ใช่
น่ารักจัง
ก็ไม่เทคไง
อ่า
ใช่ เดี๋ยวพอเอ็กเทคเสร็จปุ๊บพี่ก็ใบเทคมันก่อน
ใช่
ใช่
เรื่องของ
แล้วก็แล้วก็เรียกมาตี
คิดสิคิดสิ
อุ้ย
ไม่ไม่
อุ้ย ไอ้มึงกูว่า
คิดใหม่สิ
ยังไม่ทำอะไร
มึงจะโดน
ทำไมไม่คิดอ่ะ
เลย
วันนี้ต้องมีคนโดนกระทืบครับ
แบทออฟฟิศ
ฮะ มึงเลย
มันตัวปัญหา
อ่ะตี
อ่ะ
ตีกลับได้เปล่าอ่ะ
ตีมา
รอ
เฮ้ย
ตีกลับได้ตีกลับได้
ใจเกรงใจเรา
ไม่เด็บเท่าไหร่อ่ะ
เล็บหมื่น
อ๋อตีนี่ก็ตีหมื่นได้เฮ้ยพี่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 ไม่ตาย
ตีมาตีกลับไม่โกง
เอากลงครับ
อ๋ออ๋อเด็
เอาจริงเหรอ
แล้วโกง
บเด็บ
ตายดิตีเข้า
มีอะไรนะ
นี่ตีอ๋อตีเข้า
ตีเข้า
ตีแบทเทิล
ใช่ไหมโอเค
อืม
อืมอืม
ตีกลับ
ตีเมื่อดราก้อนในสนาม
แล้วก็เออ
แล้วยิง
ทำลาย
ยิงไลท์
หนึ่งไลท์พี่มีการเพิ่มอื่นไหมที่ว่าแบบ
มาหนึ่งไลท์ไปใบแล้วยิงไลท์ตามไซส์
ไม่มีเลยครับ
ทำไม
ทำไร
อันนี้มีอย่างอื่นไหมไม่มี
อ่าแล้วก็ยิงแล้วก็สาเออแต่ว่าไม่มันจะจะเคาน์เตอร์
กลายเป็นเก้าพัน
โอเค
ตอนเออมันมันมันต้องก่อนนั้นใช่ใช่
อ่ะ
พี่มันต้องลิงก์
ลิงกลาง
ถ้ามึงเคาน์เตอร์สับ
อ่ะพี่ มันถึงจะต้องลิงก์อุ้ยชอบใจ
มึงต้องสลับเลยอ่ะ ไม่แต่แต่ว่าแต่ว่าไอ้เนี่ยเป็นเทคมาตีตี
เสียงเสียงหัวเราะคนชอบ
โอ้โห
ก่อนใช่ไงมันถึงมาตีไงอ่าตอนนั้นก็จะโดนจะโดนสามไลท์แล้ว
กูนึกถึงคนคนหนึ่งเลย คนแถวนู้น
ไม่ไอ้แค่ไอ้แค่ก่อนนะ
เขาจะแบบนี้เวลาเขาแบบ
อ่ะแอทแทก
อืม
อ่าขอได้
โปรโมนี่ผมมีทุกใบ
ลิฟ
อ่ะแอด
ดี
counter attack
เนี่ย
อืม
อ่ะเป็นเทสองขี้
นี่มันจะเบาะดาก็ตีใช่ไหม
ฮะ
ไม่สามขี้
อ่าใช่
อ่ะฮะ
penetrate เหรอ
มีแพนด้วยเหรอ ตัวละสามขี้เหรอ
แล้วก็เสร็จ
นี่ไง
ได้
อยู่ในโซ
สองไลท์แล้วก็
ใช่
ได้แพน
อ้าวจริงเหรอไม่รู้มาก่อนเลย
ได้เกรดสามไลท์
เอา
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
แล้วกี่ทีแล้วได้ได้ได้
ไม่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 
ไม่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 คุณไม่เข้าใจหรอก
เดี๋ยวอ่านอ่านใหม่อ่านใหม่
สองคลิป
อ่ะไฟโซมังกรเลือดการบวกบวกขี้บวกสามพัน
ค่ะ
หมดหมดยังครับ
พูดดี
มีอะไร
หมดแล้วครับ
เออ ใช่ ผ่านเลยนะ
ผ่าน
เออ มังกรเลือด มังกรเลือดปะทะมังกรเลือด
มา
อันนี้นี่นี่ไม่รู้จริงนี่ไม่รู้
ยิงหนึ่งไลท์
หน้ากูจะขึ้นเลือดแล้วเนี่ย
จริง
บอก mirror match mirror match
แล้วมือมันเน่านี่
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมัน
แล้วไม่ได้อะไรจะขึ้นนี่โอ้
มันข้ออ้างมันข้ออ้างไง
ใช่
ผิดแล้วหลาวอะไรก็ผิดดีๆเลย
ไม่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 
ใช่ เออ
ดื่มทุกอย่างนี่
ใช่
เออเดี๋ยวไปทุกอย่าง
เออว่าเชียว
ไม่ต้องซื้อ พี่นัทไม่ต้องขายมัน บอกไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าใครอีกนี่
เอาบอกก็ขยี้กูจัง
มีกี่โซเลยเลยกี่โซละ
ถ้าขยี้
สองใบเอง
อ่าเริ่มก่อนเลยถ้าขยี้ขนาดนี้ก็
อ่าเรียบร้อย ตีระเบิด
มีมีอย่าง
เริ่ม
การ์ดอย่าลืมนะ
ไปเลยนะ
มีอย่างอื่นมีอย่างอื่นไหม
ตีระเบิดการ์ด
นี่มี
ไม่มีอย่างอื่น
จะได้ไม่ต้องบ่น
penetrate
อ๋อตีข้างก็ได้นะ
ตีข้างระเบิดกลางไง
โอ้ตีกลางระเบิดกลาง
แต่มันไม่มีโซกาดไง มันไปหมดเลย
ตีข้าง
นั่นไง
เริ่มก่อนใช่ไหม
ตีข้างระเบิดการ์ดคุ้มกว่าเหรอ
อ่าเริ่มก่อนเลย
ใช่
ไออื่นอย่างเงี้ยคุ้มกว่า battle
ตีข้างระเบิดกลางไง
มันดูสบายใจมึงไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่ใช่
เออ
อ่ะ ตีกลาง
อ้าวไม่ระเบิดข้างไม่ตีข้างระเบิดกลางเหรอ
penetrate ปล่อย
อ๋อ
เอาต่อยอ่ะ
ผิด ผิดอะไรนี่
ไปให้หมด penetrate
ตาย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 
ไม่ไม่ไม่คุณอย่าโยนมือดิให้พี่นายเขาได้ ตบหน่อย double
double double double
ตายแล้วโอ้โหยาพอใจ
เออเรียบร้อย
อ่อนจังวะ
ไหมสัตว์
รอดูเกมถัดไป
อะไรวะ
มากับเกมที่สอง
ได้
แล้วก็หมู
มีการเลือกกันแล้วครับว่าเริ่มก่อนเลยเขาดูมือแล้วเขาเริ่มก่อนได้ยังไง
เอาแล้วเมื่อกี้เนี่ยก่อนดูมือให้ฮัลโหล
คุณคุณเต๋าไม่ได้ครับ คุณคุณคุณเต๋าเขาดูมือเขาก็
ชาร์จเกตจั่ว
แต่เมื่อกี้ผมเลือก
ต้องให้เป่ายิงฉุบ
สองใบก็สอง
ก่อนแล้วพี่ผมค่อยกลางมือใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้ไลท์
ไม่
ผมเลือกให้พี่
จั่วแล้ว
เออเออเอา
เห็นไหมเห็น
ก็เกต
เอามามา
งั้นก็ได้
ไหมเห็นไหมเห็นไหมเออดูดิ
ได้
พี่มันแฟร์ๆอยู่แล้ว
อ๋
โอ้ย
คือแบบ
ใช่ใช่ไหม
อใส่สะอาดเลย โอ้โหพูดรู้สึกรู้สึกแย่เลยอะ
โอเคเอาพี่นัทเริ่มก่อนได้ครับเอา
รู้สึกแย่เลยตอนเนี้ย
เข้า turn draw
โอ้โหเสียงหล่อใส่ด้วยบ้านะ
สวิตช์หมด
เอาเลยนะ
เอาเอาอย่า
อีกโซ
มาแล้ว
เชน
draw
เข้ามาเลย
หมูตอนยูกิ
ฉันพร้อมเลยนะมูตอนมูตอนยูกิ
ข้างล่างนี้ อ่าใช่สองที
น่าจะใช่นะ
ยังไงก็เคาน์เตอร์ทำไม
ไปเลย
มาแล้ว
ทำไมมันขึ้นทุกตาเลยวะทำไมเราไม่ขึ้นบ้างอะ
บัดดี้
ปล่อยล็อก
หัวเราะ
ได้สามโซ
เฮ้ยขึ้นได้ได้อีกแล้วอะ
แล้วก็เชน
เฮ้ยเขาโกหกแล้วปะเนี่ยเฮ้ย
พี่นัทผมมีความรู้สึกว่าไอ้ดากอนิกไอ้อะไรกอนิกชาร์จพลัสอะต้องมาแล้ว ห้าเกตอะ
รอแล้วไม่ work
ไม่ work เหรอ
ไม่ work เลยเราต้องเล่นเกียรเกียรไม่ขาดเท่าไหร่อะ
อันนี้เข้าโซได้อะไรบ้างครับ
จั่ว
ได้จัว
อันนี้ได้จั่ว ได้จั่วหนึ่ง
ตอนนี้สี่คีย์แล้ว
เมื่อกี้นะเป็นการยัดจากมือนะ แต่พี่นัททำให้เราเห็นนะครับ
ใช่
ว่ามันการยัดไปแบบนี้นะ
ไม่ แกไม่อยากวางมือ ดูดิแกถือมือตลอดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ได้เกียรติพี่
โอ้ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีอะไรเลย
อะไรครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
พลาดพลาดพลาด
ผมโดนโกง
ทุกอย่างมีการผิดพลาดมันเป็นของใหม่นะทุกคน
ยิงไล่เยอะเลย
เอาของใหม่อะไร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 ของใหม่หมดเลย
ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะที่ดูคลิปผมมันต้องมีคนที่ไม่เป็นดู skill
เพลิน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 
แล้วก็ถ้าใส่เป็นล็อตได้จั่ว
เพลิน
บอกแล้วซื้อรถได้
ต้องทำลายมันด้วย
เพลินเพลิน
แล้วซื้อรถได้เลยเนี่ยเก่ง
เขาจะใส่เกม อืมใช่
เอาละครับ คุณวินัท
ไม่มีอะไรผ่านเดิน
ชิงโซบี
เฮ้ยโซบิ
ไม่รอเข้าไป
มาเล่ลิง
เข้าเทิร์น
กัมมัตโต
เมื่อสวมใส่อะถ้า direct attack สำเร็จจะได้ต่อยคน จะได้ต่อยฝ่ายตรงข้าม
จะได้ direct attack ของจริง
ไล่พอดหมดอะไล่พอดหมดเลย
ใช่
Battle
โอ้โหเสียงลอยอีกแล้ว
แบทเทิลโคตรเท่ สมแล้ว
สี่ขี้ใช่ปะ
ใช่แล้ว
มันแรงจังอะ
ตีระเบิดด้วย
มันในนี่อะ
ตีระเบิดแฟกอีกแล้วเหรอ
ระเบิดตัวเอง
ตอนเดียวมันก็เปลี่ยนล้อมาอีกแล้วพี่
เออเปลี่ยนล้อนี่แหละ
เฮ้ย พี่นะมันต้องเล่นแล้วไหมเริ่มใหม่
ไม่ต้องเล่นแล้ว
ไอ้เลว
ไม่ได้ไม่ขึ้น
พี่ไม่น่าระเบิดเลยเห็นไหม
ไม่ได้ไม่ขึ้น
พี่ละพี่ระเบิดมันทีเดียวมันเปลี่ยนล้อทุกตาพี่
งอน
พี่ลองดูดิ
งอนไม่ได้ไม่ขึ้น
mirror match ของจริงอ่ะ
ไอ้เลว
จัว
เหมือนกับมึงเล่นกับอะไรนะ
อ่า
ก็อาเทไว้ด้วย
มังกรมิติอ่ะ
แล้วก็แค่บัฟ
นี่นาย
ตายตายตาย
defense เท่านั้นเอง
โอเค
ไม่ เฮ้ยไม่ตายนี่หว่า อ่าใส่เสร็จ เอาไปเอาไม่ตอนตอนไล่เลย
ดูดิคนเราดูดิ
อ่ะใส่ได้สองไล่
คนเรา
บัดดี้หมด
ใช่
ไม่ถึงนี้
อันนั้นมีอีกใบหนึ่งไหม
ไบเทคยิงกูอีก
บอดี้ออปชั่นไงหน้าใสยังพี่
อ่ะนะ
หน้าใสขึ้นยัง
ไปแล้ว
หน้าใสขึ้นยัง
ปลิวเลยอะ
บอดี้ออปชั่นหน้าใสขึ้นยังอ้าวลืมลง
ยิ่งเร็วอ่ะ
ไม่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 
มัน
คุณมันยิงใบเทคยิงเขาไปแล้วไม่ไม่
โอเครอได้
แล้วเขา
คุณคึกเกินไป
เบเตอร์
โอ้มันเอาตายอ่ะพี่
อืม
ห้าขี
ห้าเลย
ห้าขี
อันอันนี้มันสองเบิ้ลสองเบิ้ล
นี่สี่ทั้งหมดสี่ขีพอ้ดี
โอ
อินมือใส่การ์ดนะ
อ่ะห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่มันต้องทิ้งไว้ให้เกิด
สองขี
อืม
ลดลด
เป็นเกต
ลดความเสียหายสองหน่วย
สองขี
มันได้จั่วไหม
ก็สอง
มี double อีกเหรอ
ใช่
อ่าถ้าไหนๆมันก็ได้จั่ว
หนึ่งขี
หนึ่ง
เอาอันไหน
โอ้
ฮะ
บัต
โดนขี้โดนเค ลูกสาม
อ่ะเราไปไหนไว้ไหน
กี่ใบอะ
นี่แหละมันก็วางเอาวางไว้เลยสุ่มเลย
ขุดใบหนึ่งขึ้นมือ
สามใบ
อ่ะส่งเลยนะ เออเพราะการที่เอาขึ้นมันคือนั้นเดี๋ยวเรา
จะ
ถ้าเยอะจริงมันต้องโดนอ่ะพี่วันนี้มันต้องมีคนโดน
รอ ทรมานดีเลยวะ
ประมาณนี้ไหมวะ
ถ้าตีที่สำเร็จยัดยัดหน้าได้ได้แข่งจริงเรื่องเลยเรื่องเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวมี direct attack แน่นอน
ผ่าน
เอาไอ้มึงเหลือไว้ทำไมเนี่ย
ไม่เขาทรมานพี่นัทดูดิ
เออทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ไม่เข้าแต่ว่าแต่ว่าแท็กจั่วได้อยู่
เกรดเขาก็ไม่มี
โอเค
draw
รอ
ตอนจัว
อ่าแท็กจั่วได้อยู่
ทิ้งมือสองใบ
วิ
บ้าแล
เคาน์เต้อร์
ว ทิ้งให้มันไปพี่ พี่ทิ้งให้มันไปเลย
คนคนอะไรมันน่าเกลียดได้อย่างนี้เนี่ย
ทิ้งให้มันไปเลย
โอเคกูผิดอะไรนี่ทำอะไรก็ได้เขียนหมดทุกอย่างเลยแหละลงแล้วนี่
อ่า
ใช่
ชาร์จ
ผ่านไป
เสียงลอยมันจะเสียงลอยจังหวะนี้เลย
ใช่ถูกต้องแล้วพี่นัทใบนี้แหละ มันควรอยู่ในเด็กนี้
รอ
มันไม่ควรขายคนอื่นเข้าไป
ใช่ ชาร์จ
ใช่
อ๋อถอดโซ่นะ
ควรควรยกให้มิกไปไม่มิก
ใช่คิดถูกอย่างแรงนี่
เนี่ยมิกเดี๋ยวกูมาวางรอเลย
แล้วก็ แบทเทิล
ดนครี
ตายตาย
แบทเทิลกับแป๊บนึงอ่าแบทเทิล
ดนตรี ดนตา
โยนไปแบบเมื่อกี้เลยพี่
ทิซิสตารีดันตาเซดารีดาโด
มูมันโดเคาน์เตอร์
ยอมยอมยอม
ตา
เรียบร้อยนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งนะเพราะว่ามือเล่นไม่ได้นะ
ยอมยอม เล่นไม่ได้
โดนแบบจริงนะ
ใครเข้าไปเล่นกันประกอบเลือดไร้สาระ
รอ รอดูเกมตัดสิน ครับกลับมากับเกมตัดสินมาดูกันสิว่าใครจะโดน Direct Attack นะครับ
ห้า
ตายแล้วเลยตามบอกไปแล้วนะ
เป็นเกมตัดสินระหว่าง
อ่า
Bloody Eye
ก็แท็บ
มังกรตาเลือดออก
ทำไมมันแบบว่ามันตัวนี้ยืมแล้วมันเล่นยากอ่า
ไป ชุบ
อุ้ยพันใส่หน้า
ตัวชาร์จตัว
พี่นัทได้เริ่ม
มึงร้อน
โอเค
ก่อน
มึงโดน
จบจริงไง
มึงรอแปดนะ
เพราะเพราะเฮ้ยเฮ้ยอย่างน้อยถึงจะรอด
เอางี้เลยเหรอ
ถ้ามึงเปลี่ยนมึงโดน
ถึงจะรอดที่จะจะรอดได้แม่งเกิน
บอกแค่นั้นแหละ เขาขอดู mirror match
มือกูเด้าอ่ะพี่เอ
เขาเทิร์น
อ่ะลุยต่อเลย
กูดูก่อนแล้ว
เปิดต่อละพี่นัทในเวลาโอกาส
กลับ เล่นกับอะไรอ่ะ
เราเอาคืน
อะไรก็ได้มัน
รอเปลี่ยนนะพี่
Charge and draw เออดี
มันยังไม่ได้ถึงขั้นมัน
เฮ้ยแต่ผมผมมีจริงนะ
เอาไว้ขัดขวางได้
มันไม่ใช่บล็อกหลักไงมันไม่ใช่แบบมันถ้ามันถ้า
ผมมีจริงนะ
เออ
จริงมันจะไม่ได้สร้างสเต็ป
ไหวได้เปล่า
แล้วไงอ่ะ
ขนาดนี้
เฮ้ย มือโตโยกิอ๋อ
ไอ้นี่ก็เลยยังเหลือ
ขาวซีด
ข่าวรีบ
ใช่
ขาวซีดชื่อโคตรเท่อะขาวซีด
ไปโซนึง
ขาวซีดไง
ได้อะไรอีก
มีแค่นี้อย่างนั้นเหรอ
ก็แค่นั้นแหละ
มันเป็นอะไร
เงี้ยเงี้ย
อันนี้ใบเดียโซเนาะ
แล้วโซจัว
อืม
เบิ้ลอะไรเฮ้ย
ว้าว
ของมันกูไม่สัตว์กินนกปิ้งไหม
ชิง มาปิ้งไหม
โอ้ดูจากมุมที่เกาะก็น่าจะได้ก็น่าจะได้ปิ้งแล้วแหละ
ใช่
น้องเล็บจิกเข้าไปในสายสักนิดนึง
ทำดิ ทำดิ
กูจับสายกูโดนหลุดแล้วไอ้นี่ไอ้นี่เล็บจิกเข้าไปอะ
นั่นทำอะไรได้ครับคอลงไป
เมื่อเห็นมันเพื่อนตายชัดจั่ว
เริ่มก่อนอย่างนั้น
เห็นเพื่อนตาย
เห็นมันเพื่อนตายชัดจั่ว
โอ้ผมว่ามันตายก่อนบอก
โอ้ได้ชัดจั่วสองครั้งนะเพราะว่ามันไม่ใช่ซิกคิว
ว้าว อันนี้มันมีขอบชีสกับขอบธรรมดา
อืม
ขอบชีส ขอบชีส
ใช่ อร่อยครับขอบคุณ
บางหนา
โฮลี่คิด
ไม่ครับ ไม่ไม่
หนานุ่มชีส
ไม่ เราไม่คุยกับคนที่มัน GEO ลำใส่พี่นัทแบบสามที มันสี่ทีมันเกินไป มันดูแบบทุเรศ
นี้ก็ เป็นผิดไรอ่ะ
Battle ครับ
แล้วเขาระเบิดได้เขาไปทำ
ไม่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 สามมังกรไปไม่ไม่
แล้ว
สามคลิ
เอ็นเฟส
เราเรา
ไม่เล่นแล้วมิลเลอร์เมด
เราเดฟ
เบื่อแล้วมิลเลอร์เมด
เรา เราเดฟให้ดีพี่นัทผมขอเดฟให้ดี
คนมันก็อย่างเงี้ย
เอ้า
ใช่ คนมันสะทุน
อะไร อะไรนี่ เราบัดดี้ไอไว้คือโอ้อยู่ในกีด
ทำให้ยังไง
ไม่ดูดิอันเดี๋ยวจบถ้าแพ้นะเผา deck ไอ้ไอ้ดิวเผา
โอ้โหเป่าได้ด้วย
deck ไอ้ดิวอ่ะแม่ง
จัว
มันไม่เล่น Buddyfight แล้วเอา deck ให้คนอื่นดีกว่า
เออ อันนี้ไม่บนดีกว่าเออถูกเออคิดถูกอันนี้ถูก
ชาร์จดอ ไม่เผารถไอ้เผารถมันด้วย
perfect
ไม่ถึงยิง
เริ่มเลยสองชี้กลาง
ไปถึงยิงอยู่แล้ว
มันได้เทคยิงอีกแล้ว
เอ้ยผิดผิดต้องแบบนี้
ใจเลยใจร้ายจัง
อ่าแล้วอันนี้ attack ได้หนึ่งเกตหนึ่งไลท์
ขอได้ใส่มันดี
คุณระยำ
อ่าแล้วก็เลสจั่วผ่านเทิร์น
มันมาแบบเดิมอีกแล้วพี่
กำพร
แบบดูเป๊ะไม่กี่ไหมไม่กี่ไหมไม่กี่ไหม
หึ
มือสี่ใบอะทำไม
หนึ่งสองสามสี่
อายอ
ไดเรกแอคแท็ก
เดี๋ยวนะ ทั้งหมดกี่คลิปเนี่ยโอ้โหเก้า
เก้าทั้งหมดเก้า
อุ้ยรอด
เลยเหรอ
โลดพี่นัทไม่ต้องกลัว
มีอีกไหมเนี่ย
มีแค่นี้แหละ
ไหนขอดูมือหน่อย แบมา แบไม่ไม่ไม่ใช่ไม่หมายถึงความความความผ่านหลังมา
โหดิเนี่ยไปมา
จะดูหลังการ์ด
คนตีนไอ้เหี้ย
อ่า
เห็นไหมไม่มีรถ
มันอ่าแสดงว่ามันมีของรอดแล้วไม่มันมันมีอิมแพคฆ่าเราตายในทีเดียว
ผมไม่มีรถ อย่าคิดมากเลยพี่
โอเค
แต่ไม่มีใบมีใบลิงอยู่
ก็คือรอดแน่
อันนี้เมื่อกี้ผมพี่โดนทำลาย
ๆ ใช่
อันนี้พี่ไล่นี่ก่อน
ไม่ไม่มัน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 ผมตายมันมันผมตายพี่
ไม่ไม่มอนมอนมอน อ๋อ มันต้องมันเพื่อนตาย
อ่านดีๆ อ่านดีๆ
โอเค
อ่านดีๆนัซึ
มอนใคร
อ๋อขอโทษครับ
มิคุง
ขอโทษ
อ่านดีๆอ่านดีๆ
มึงใจเย็นดิกูว่ามีคนโดนอะวันเนี้ย มันอย่างแล้วเนี่ยวันเนี้ย
โอเค ตีมาตีมา
พี่วินัท
เอออาตีข้าง
จบเกมแล้ว
เอาตีข้าง เฮ้ย บ้านะ
เขาให้โอกาสคุณ
แอทแทกเลยใช่ไหม
คิดดีๆ
ก็พี่ไม่ตายอยู่ดีไอ้ตีข้างตีหน้าใหม่อะ
อ่าฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่มีทางเตอร์นะ
ดับเบิลข้าง
ดึงลงบอร์ดเลย
เฮ้ย
ใจร้ายจังวะ
ไงเขา
ไม่ มันมีมันมันมี
มันได้ใช้จั่วไง
มัน
เทคไหมอะ
ตัวเล็กตัวน้อย
ฮะ
ตัวตายมี อ๋อ มันได้
เห็น
ไม่ไม่
ใช้จั่วใช่ไหม
เพื่อนตายเห็นเพื่อนตาย
มันต้องเพื่อนตาย
อ๋อ
ห้าขีดไป
แต่แล้ว
ไดเล็กแอคแท็กโต
ถ้ามีไม่ใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คืนเดี๋ยวได้ใส่คืน
ไม่กล้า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  ผ่านผ่าน
ผ่าน turn end phase
อ่าแปลงร่าง
เมื่อกี้เมื่อกี้เหลือเท่าไหร่แล้วนะ
อยากไล่
พี่พี่มีสิบโดนไปห้าเหลือ
ถูกไหมถูกเอามีมีสิบสิบ
ระเบิดมาแล้ว
ห้า end phase end phase
อ่า
อย่านะ
end phase end phase เฮ้ย
เกิน
end phase เฮ้ยเฮ้ยโอ้และสนุกเป็นมีเรื่องแบตของรถนะครับ
ครับผมเออก็จบกันไปแล้วพี่ต้องเป็นของรถนะครับผมสามเกมนี้
ยังยังไม่จบสิเพิ่งเริ่มต่างหากเรารู้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ฮาชิโช
หายนะก็เกิด
นันดาโคอิเซโคโนพาวเวอร์โอ้โห
Fortune Cookie ไอ้นี่มาพูดโมริสุ
โจโทนา
Fortune Cookie
แล้วแล้วไม่มี
นารุโตะ
แล้วไม่มีเกตเล่น
ฟอร์จูนคุกกี้
ดอรอโอ้โอ
ช้
charge and draw ชาร์จใบที่มันติดชื่อที่มันจะใช้กับมังกรเลือดตอนนี้พี่มีมังกรเลือดอะไรอยู่บนสนามแล้ว
ู นั่นดิกูใช้
ถ้ามันบอกมีมังกรเลือดบนสนามพี่ชาร์จไปเลยตัดใจ
กูใช้ไม่ได้เลยสักใบ
ผมมาตีข้างก่อนดิผมรู้
ตัดใจง่ายขึ้นอุ้ยมีอะไร
สองเจ็ดสองไลท์ทำเลย
อ๋อมีเห็นอ๋อเอ้ยไอตัวเมื่อกี้ที่เห็นเพื่อนตายต้องติดเผาไหมแบบต้องต้องไม่เห็นไฟตรงข้ามถูกทำลายก็ได้ชาร์จจั่วเลยใช่ไหมเออพี่นัทก็น่าสนใจ
ไม่ต้องไม่ต้องติดเผา ไม่ต้องเห็นว่าบางวันไม่ค่ารู้สึก
มันลงดอกใช่ไหม
เออใช่
ลองอ่านดูทีละ
อ่ะลงดอก
เนี่ย
ลองอ่านดู
เปลี่ยนได้
ไอไอตัวชาร์จจั่วไปเมื่อกี้
ไม่ต้อง
อืม
มันนี่เลย
แค่เห็นไฟมอนฝั่งตรงข้ามถูกทำลายใช่ไหมเออก็ได้
อ๋อต้องมีต้องมีต้องมีด้วยต้องมีใบอื่นต้องมีใบอื่นด้วย
ต้องมีอ๋อต้องมีก็อ๋อต้องมีมือแล้วจากตัวเองใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นก็ไม่คุ้มนั่นแหละ
ลงใหม่
ถ้างั้น
เสียดายจัง
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เออใจเย็น
มันมีตัวไซส์รถมีอะไรอย่างงี้ไหม
อ่ามันยำห้า
ขอดีทุกคนละ
โดนยิงหนักๆบีบผมได้โอ้ยเชี่ย
มันนั้นก็ต้องเก็บแล้วก็รอเดฟ
อืม
ซึ่ง
ไม่หมดละ
ไอเดลมันจะจั่วรถแล้วก็ชาร์จ
เอามาเลย
ใช่แล้วผมชวนแล้วพี่แล้วพี่ตามเธอ
ใบดิของมาดีนะ
เริ่มเลย
หน้าเลยพี่นัท
ไม่เข้าแล้ว
อันนี้มัน อันนี้ทำอะไรได้บ้างนะ
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วพี่ห้าคีเบเทไอกลางดับเบิลเทคไบเทค
ห้าคีย์พิเศษ ดับเบิลเทคโง่ไม่มีแล้ว
ก็เดินจั่ว
นายน่ะจะทำอะไรได้
อืม
หมูตอนยูกิ เอ้ยหมูต้นหมูต้นยูกิ
อุ้ย พี่มันต้องมีคนโดนเหล่านี้
เออใช่มันต้องมีคนโดน
ฉันมาเอ้ยเฮ้ย
อันนี้มันต้องมีคนโดน
โกงโกง
สวม
นอนไม่หลับแล้วดูตรงนี้
บัดดี้คงบัดดี้คอไม่บัดดี้กันแล้ว
อ่าน้อง
โดนสวนทวารไม่หลับเลย
ไม่ไม่
ลุย
แล้วก็
มีแค่นี้เหรอ่ะโอเค ยิ้มอยู่
แบทเทิลแบทเทิล
ก็ตีการระเบิดข้าง
battle
การระเบิดข้าง
มีแผนไหม
ไม่มี
ก็ตีข้างระเบิดกลางก็เหมือนกันพี่
ก็เหมือนกันอ่ะเออเออ
เออเฮ้ยเออ
พูดไปพี่นัทงงไงก็เฮ้ยคุณมันต้อง
เออเนี่ย
ก็ลุกก็ลุกไม่ได้
พี่นัทมีดับเบิลครับ
สองไร้สามเจ็ด
นิสัย
อ่าฮะ
อ่ะ double โอเค
พลังไปแล้ว พลังเพจ
แล้วก็
อย่านะ
ผ่านผ่านผ่าน
อิมแพกลอส
พูดจริงนะอย่านะอย่านะ
ผ่าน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 
แบทเทิลเฟส
กลัว
เออว่ะ
เอาเอาเออว่ะ
น่าจะไปเปลี่ยนเป็นของไอ้นั่นเหมือนของดิว
คำว่าลุกบวกสองขีด
สองสามสี่
ห้าหก
ไม่ใช่ Impact
แปดเก้าสิบ
พี่น่าจะใบเวท
ไม่เป็นไร
ไม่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 
ว่า
อ่ะ
คุณปรับไลฟ์พี่นัทเป็นสิบได้ไหม
โลกฟ้าโลกทำไม
คุณก็ปรับไลฟ์พี่นัทเป็นสิบดิ
ฟ้าฟ้าเหมือนนี่เออลุก
อ่า
แล้วก็อีกสี่
เอาละครับ คุณดิวทำไง
ผ่านเทิร์น
ผ่าน turn
แล้วก็ผ่าน
เขายื้อ turn
อ่ะร้อนร้อนร้อน
เขาให้โอกาส
ไม่ได้ยื้อไม่มีแค่นี้ยิงมีแค่นี้ยิงไม่ไม่ได้ยื้อเลยไม่ได้ยื้อไม่ได้ยื้อมีแค่นี้ยิงเลย
เขาให้โอกาสคุณพี่นัท ชาร์จใบปกติไปเพื่อ
อะไรนะการถูกไปเป็นรถได้อย่างนั้นเหรอ
เพื่อ
โอ้โหพี่นัทพี่นัทพี่นัท
อะไรนะ ซาซากิโยเหรอ
มาเลยพี่วันนี้ตีตัวใหม่
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ดูไม่ต้อง
แรงแรงเกิน
อันนั้นห้าคี
แรงเกินมาที่ตัวใหม่
อันนั้นห้าคีตีออบอร์ดใช่ไหม
ใช่
เยอะอยู่
ห้ามไม่โดนไม่โดนเลเซอร์ไม่โดนยิงด้วย
ก็จะลงแปลงร่างได้เลย
พี่ลงทับให้มัน oversize ออกไปก็ได้นะ
จะบวกหนึ่งใบ
อีกทีเป็น
ให้มันแบบเออออกไปแล้วก็
มันมีไซส์ด้วยเหรอ มันมีไซส์ด้วยเหรอ
จึกจึกมาเป็นห้าสองทีวันนี้สาม
เริ่มเลย
บัฟไลท์แล้ว
อื
ใช่ไหมเออ
ม
ไม่โดนทำลายอยู่แล้ว
อันนี้มีโซกาดอยู่
ไม่
แต่เราขึ้นมือ
กาดได้
เอาอย่างนั้นอย่างนั้นไปดู
ได้ใช่ไหม
ขึ้นไปได้
มีสมองไป
อุ้ย
อุ้ย
พี่สิบสี่
แบบแบบ
life มันต้องเอาแล้ว
แกหมูโต้ยูกิ แกยังกล้าพูดอย่างนั้นเหรอ
ก็หมายถึงว่า
นี่แกยังกล้าพูดอย่างนั้นเหรอ
เนี่ย อันนี้ อันนี้ไปเลย อันเนี้ยกลางดี
อ่าอันนี้หนึ่งที่
ใช่ไหมมีโซ อย่างน้อยก็ถ้าเขาไม่มีระเบิดโซ
แต่ว่าถ้ามัน
แบบ
ทำลายมาไหม
โอ
แบบ
เชื่อเชื่อ
ได้แท็กใช่ไหมไม่
นั้นมา
้
เชื่อแล้วว่าช่วยยูกิมีสองคน
เข้าเข้าอะไรได้สร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง
ใช่
หรืออะไรแค่หนึ่งใบ
มีสองหัว
ตืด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 
ว่าละ
ฮะ
ตืดตืด
แล้วมึงแปลกคิดอีกเข้า
พี่พี่ พับไม่ดีกว่า แล้วก็ใช้ใบมงกุฎไอ้นี่มาเป็นห้า
พี่ แค่นี้ข้อสิบสี่ขี้ตายพี่
ไม่เป็นไรละ
พี่
จะมาเถอะมันลงหมดแล้ว
สิบสี่คีย์แล้วพี่
จะได้โซนหนึ่งพี่
สิบสี่คีย์ละ
เนาะ
แปดหก
ใจเย็นๆสิ
มึงกูกูไม่ตายด้วย
มันเก่งกับรถจริงด้วย
มันจะมีอะไรกันพี่ได้พี่
ไม่ได้จั่วตามไปจากไอเทม
คิดสิ
อืม
มีอะไรกันได้ร้อยก็ยืนมือ
ถ้าตีเข้าทุกดอกสี่
ไม่ไม่อย่าไปพูดกับมัน มันมันตีกูหลายรอบ
กูผิดแล้ว
จะได้ยังผิด
เอาจีโวออกแล้วอะ
เท่ากับที่เขาได้พลังใหม่มา
พี่กลับปิดเลยอย่างนี้อ่ะ
ยอม
ใช่ผมกลับอีกอยู่แล้วแหละ
ไม่ไม่ไม่ยอมครับไม่มี
เฮ้ยยอมน่าเกลียดว่ะ
เฮ้ย
การยอม
อะไรวะ
ยัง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 
คุณกดปุ่มยอมไปแล้วเกมนี้ไม่มีการยอม
ไม่งั้นจะนักกีฬาเลย
เข้าเทิร์น
เฮ้ย รอ direct attack เร็วพวกเรา
ตื้อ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 
สาม
อ่าได้แล้ว
อ้าอ้าอ้า
double
ตอนไหน
โอ้โหอีเค
ตอนตอนตอนจั่วตอนจั่ว
สอง
เอือ
ตอนจั่วรอบสุดท้ายนะ
double
เอือ
กูเลือกตีคิวนะ
แปดทริ
เรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นพี่นัทชนะไปนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
ก็เป็นจริง ๆ จะถ่าย mirror match มันก็เลือดแต่กลายเป็นลอสซะได้ โอเค ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเอแคปต้นเลยครับผม สวัสดีครับ